ร้านยูมารุช็อปร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life 2และยังมีบริการรับกด spin ใน Coin Master อีกด้วย ถ้าหากสนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านช็อกโกสโตร์ร้านรับกดของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลใน Blox Fruits game pass ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star Tower Defense อีกด้วย และยังมีขาย Robux แบบ ID Pass rate ถึง 6.6 เลยทีเดียว และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมนี่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมมีใน map All Star Tower Defense นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะพี่นะครับผมก็จะมาสุ่มนะครับผมเจ้า Nezuko นั่นเองนะครับผมทุกคนผมจะมาสุ่มเจ้า Nezuko นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน 29 นะครับก็ Nezuko ได้มาขายนะครับผมนะทุกคนก็ผมจะมาดูดวงของผมดีกว่านะครับว่าดวงของผมเนี่ยนะครับจะสุ่มแบบ กี่รอบถึงจะได้เจ้า Nezuko อะครับน้องๆเรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะครับผมดวงเราจะดีหรือเปล่านะครับตอนนี้พี่มีทั้งหมดนะครับผม 2,529 เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็จะมีเจ้าเพนนะครับที่เป็น 5 ดาวเนาะแล้วก็จะมีเนี่ยเจ้านี่นะครับแล้วก็ Nezuko นะครับผมแล้วก็ตัวพวกนี้นะครับก็เกลือๆครับเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าจะได้หรือเปล่านั่นเองทุกคนโอเคขอตัวหนึ่งเซิร์ฟก่อนละกันตัวหนึ่งเซิร์ฟก่อนละกันกดไปปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหดวงโอ้ดวงก็ดีเกินนะครับกดทีเดียว Nezuko มาครับโทษที ทุกคนโอ้ดวงโคตรดีคือดิวยังไม่ได้ทำอะไรเลยคลิปนี้อาจจะไม่ถึงนาทีเลยก็คือเจ้า Nezuko มาแล้วอะครับแต่เห็นเขาบอกกันนะครับว่าเจ้า Nezuko เนี่ยครับต้องใช้กับตัวที่แบบว่าตีเลือดตกนะครับฉะนั้นเราก็จะไปในโหมด story นะครับทุกคนนะโอ้โหคือแบบดวงพี่โคตรดีอะครับสุ่มทีเดียวพอ <laughs> ดีเกินนะทุกคนทำไมอยู่ดีๆแบบดวงมันมาวะทุกคนใช้แค่50เพชรก็ได้เจ้า Nezuko เลยนะครับผมถือว่าโชคดีในตัวพี่นั่นเองทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองใช้เจ้าตัวนี้กันเลยทุกคนเดี๋ยวก่อนนะพี่ต้องเอาตัวตีเลือดตกไปนะครับก็ขอเอาตัวตีเลือดตกไปก่อนละกันพี่จะไปเจ้าดีโอไปนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวตีเลือดตกของพี่เนาะโอเคทุกคนไปครับดาวนาแม็กจัดไปโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผมโอเคนะผมทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะตั้งเจ้าดีโอไว้ตรงนี้นะครับผมทุกคนเนาะโอเคครับผมคือแบบว่าผมโคตรดวงดีอะครับเอ้ยทุกคนโอ้เอาผมเอาตัวนี้มาแต่ผมลืมเอา Nezuko มาโอ้โหอะไรวะเฮ้ยลืมเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหโอ้โหทุกคนตัดไปเวฟหน้าผมลืมเอา Nezuko มานะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับโอ้โหมาคราวนี้เราไม่ลืมตัวอะไรแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูเจ้า Nezuko นะครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคครับผมหัวตั้งเจ้าดีโอไว้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเจ้า Nezuko เนี่ยนะที่ผมรู้มาก็คือมันต้อง combo กับตัวที่ตีเลือดตกนะครับมันถึงจะมี skill นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะดีหรือเปล่าครับน้องๆโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ Skip ไปตอนที่เราได้ซื้อเจ้า Nezuko มาแล้วนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า Nezuko เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคทุกคนไปดูกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็สามารถตั้งเจ้า Nezuko ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองวางกันเลยนะทุกคนโอเคครับผมลองวางตรงนี้นะครับฟึบนี่ทุกคนโอ้โห damage เจ้า Nezuko 100นะครับ delay 4วินะทุกคนดูดิโอ้ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะทุกคนสังเกตดูนะครับผม4วิเองนะทุกคนดูดิโอ้โหโคตรโกงและระยะมันกว้างมากนะครับทุกคนดูฟึบโอ้โหโคตรโกงอ่ะเจ้า Nezuko โคตรโกงอ่ะนี่ยังไม่ได้อัพเลยนะครับผมทุกคนคือโกงมากอ่ะทุกคนโอ้โหเฮ้ยมันโกงขนาดนี้เลยทุกคนเฮ้ยมันโกงจริงนะครับเฮ้ยโกงโกงทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอดูเลยนะครับทุกคนโอเค คือเหมือนว่าต้องให้ตัวตีเลือดตกแล้วแบบว่ามีเลือดออกจากศัตรูนะครับก็เหมือนในการ์ตูนเลยถ้าแบบ Nezuko เจอเลือดหรืออะไรเงี้ยมันแบบมันอยากโกงอยากกินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี่นะครับทุกคนดูสังเกตครับโอ้โหเจ้า Nezuko ตีแรงมากเดี๋ยวเรา1เงิน 1,000 แล้วเราจะอัพนะครับทุกคนโอเคเราจะอัพเจ้า Nezuko นะครับทุกคนโอ้ยกด skip ไม่โดนโอเคอัพปึ๊บดีครับปึ๊บโอ้โหแล้วทุกคนดูครับวงกว้างมากนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเสียวๆอยู่นะครับเพราะตัวที่ตีเลือดไม่ตกเนี่ยทุกคนมันก็ น่าจะไม่โดนเจ้า Nezuko นะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไร หลุดไปคิดว่าทำอะไรได้หรอครับ คิดว่าหลุดไปแล้วจะรอดหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคนโทษทีนะครับไม่รอดหรอกทุกคนโอเคทุกคนสังเกตพอนี่ตีปุ๊บแล้วเลือดตกนะฟึบ Nezuko จะทำการตีเลยนะครับโอเคเราก็จะสร้างไททันนับกันนะครับผมคือหลุดมาไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมมีเอเลนนะครับผมมีเอเลนแบบโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับโอเคทุกคนดูฟึบ Nezuko เบ้งนะครับเอ้ยดีครับผมถือว่าดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ Nezuko และ damage แรงด้วยนะครับก็อันนี้ก็มี150ใช่ไหม combo กับตัวนี้ตัวนี้ก็15บวกกับ100ก็เป็น115เย็ดเข้โคตรแรง motherfucker นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะลองอัพ Nezuko นะครับผมดูซิว่าถ้าตันเนี่ยนะครับเจ้า Nezuko จะโกงขนาดไหนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเจ้า Nezuko เอาดีเอาดีทุกคนเอาดีคือผมจะไม่อัพเจ้าดีโอมากนะครับเพื่อจะให้เห็นประสิทธิภาพของเจ้า Nezuko นะทุกคน LE ไหนดูดิบึ้มเฮ้ยเห็นไหมทุกคนสังเกตเจ้า LE นะทุกคนคือแบบบึ้มเห็นไหมทุกคนดูดิเฮ้ยมันดีมากเลยนะครับเจ้า Nezuko เนี่ยนะครับคือมันดีมากเลยนะคือตอนแรกผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ไร้ประโยชน์มากๆนะครับแต่พอเรามาดูหรือรู้วิธีใช้เนี่ยทุกคนคือแม่งค่อนข้างดีเลยทีเดียวทุกคนคือแบบ สุดๆนะตัวนี้ได้อยู่นะเป็นตัว4ดาวที่ค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียวนะครับใช้ได้เลยทุกคนโอเคเราอัพนะครับระยะก็จะกว้างขึ้นด้วยนะครับโอ้โหมันจะสุดอะไรขนาดนี้ผมบอกเลยว่าถ้ามีตัวแบบยืนข้างบนอย่างเงี้ยแล้วตีเลือดตกอ่ะแล้วมี Nezuko ในทีมอ่ะคือ combo นะครับแล้วก็มีเจ้าเออร์วินนะครับเพิ่ม damage ให้ Nezuko คือแบบโอ้โหโคตรโกงอ่ะผมว่ามันเป็นตัวที่โกงมากนะครับ ทุกคน Nezuko เนี่ยถ้าเราใช้เป็นจะเป็นตัวที่โกงมากๆนะครับเดี๋ยวพี่ก็ไปหาวิธีใช้นะครับผมว่าใช้ยังไง Nezuko นะครับให้มันโกงแบบมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราอัพอีก1ขั้นนะครับ 2,500 นะครับเจ้า Nezuko เนี่ยนะครับก็จะตันแล้วนะครับทุกคนก็สบายครับ wave 9ยังชิวๆอะครับมันไม่ชิวได้ไงด่านแรกไอเวน <laughs> โอเคทุกคนตีไปนะครับผมเจ้า Nezuko damage 250 นี่คือเลเวล1เลยนะทุกคนยังไม่ได้อัพเลเวลเจ้า Nezuko เลยนะครับยังแรงขนาดนี้ทุกคนลองคิดดูแล้วกันนะครับผมถ้าอัพเต็มมันจะโกงขนาดไหนโอเคทุกคนเราก็ทำการ skip wave เลยนะครับเพื่อที่จะมาอัพ Nezuko เนาะโอเคครับผมนี่โคตรแรงอัพปึ๊บโอ้โหวงเป็น55ครับคือโคตรไกลนะพอๆกับโงกุลหรือว่าโบลี่เลยนะครับทุกคนคือค่อนข้างโกงมากนะครับแล้ว damage อัพเป็น450นี่คือยังไม่ได้อัพแล้วก็ยังไม่ได้ buff เลยนะทุกคนเฮ้ยมันโกงจริงๆนะทุกคนดูดิคือมันโกงมากเลยนะครับเฮ้ยสำหรับผมคือมันโกงมากๆเลยนะเจ้า Nezuko เนี่ยทุกคนนี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยฟึบอย่างนี้เลยนะครับทุกคนคือมันโกงมากๆอะทุกคนสังเกตดูนะครับดูดิ คือมันไม่มีตัวไหนหลุดเข้ามาเลยนะครับแล้วมอนพวกนี้เลือดน้อยนะครับผมคือผ่านได้สบายๆเลยนะครับ ถ้าแบบตัวไหนเลือดตกอะแล้วเจอ Nezuko นะครับคือคุณไม่รอดครับคุณตายอย่างเดียวโอเคเราจะ skip wave รัวๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ก็มอนค่อนข้างที่จะออกมาเยอะนะทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าไม่สะเทือนเจ้า Nezuko ผมนะครับตอนนี้ก็อัพเต็มอัพ max แล้วครับตัวนี้ก็ขออัพอีกอันนึงแล้วกันนะครับเพื่อให้ที่ระยะมันจะไกลขึ้นแล้วก็สามารถตีเจ้าตัว full power ได้นั่นเองนะครับทุกคนโอเคทุกคนดูบึ้มโอ้โหดูดิตายเป็นกลุ่มเลยนะครับ นี่ตอนนี้คือแบบตัวติดเลือดเยอะมากนะทุกคนดูดิเห็นไหมครับโอ้โหคือแบบโกงมากๆนะทุกคนฟึบ skill แบบ AOE ด้วยนะครับ คือแบบสบายสบาย <laughs> เพราะว่าพวกนี้เลือดแค่แบบ100นะครับเจ้า Nezuko damage 450เนาะก็คือไหวนะครับไหวชัวร์ๆนะครับแล้วมันก็มีไททันช่วยอีกนะครับคือไหวอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมอัพไปผมขออัพตัวพวกนี้ด้วยละกันนะครับเพราะว่า เอาเงินนะเอาเงินนะครับจะได้รวยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าสร้างแต่ wave แรกๆป่านนี้กูรวยแล้วนะครับเบ้งโอ้โหหายเป็นแถบอะหายเป็นแถบนะครับ โอเคอัพตัวนี้เบ้งนะครับ เงินเหลือครับเอาตัวนี้ขึ้นมาต่อนะครับผมคือบูมาเราก็เริ่มมีคือแบบว่าตอนนี้นะครับเศรษฐกิจใน map นี้ดีมาก <laughs> เศรษฐกิจใน map นี้ดีมากนะทุกคนแต่มันจะหลุดมาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามอนมันเริ่มแบบเลือดเยอะขึ้นนะครับแล้วตัวตี ไอเนี้ยเรานะครับก็แบบตีไม่ตายครับเราก็ต้องปรับเป็น first ก่อนนะครับโอเคขอปรับเป็น first ก่อนละกันแล้วก็กลับปรับเป็น last เหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ Nezuko ตีถึงนะครับไม่ใช่อะไรหรอกตัวตีตัวนี้พอเปล่าวะโอเคไม่พอก็ซื้อมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับกดไปรัวๆนะครับเดี๋ยวไททันก็จะวิ่งออกมารัวๆครับเกมจบไวแน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัวโอเคเนี่ยจบแล้วนะครับปั๊มไททันออกมาอย่างนี้นะครับวิ่งชนคือจบแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่คือการเร่งจบเกมไวนะครับสำหรับด่านแรกนะครับใครมีไททันในด่านแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรโกงอ่ะทุกคนคือเป็นตัวที่แบบว่าแม่งโกงจริงนะเว้ยไททันคือแบบแม่ง off god มาหลาย patch แล้วนะครับคือมันโกงมาหลาย patch แล้วคือไม่ว่าจะ patch ไหนก็ยังมีคนใช้เจ้าเอเลนอยู่นะทุกคนเป็นตัวที่แบบว่า god หลาย patch มากๆนะครับ mini boss เหรอชนครับเลือดเท่าไหร่เลือด 2,000 ครับวิ่งชนรัวๆครับเรียบร้อยตายครับผม <laughs> คือตายแล้วนะครับคือกูยังไม่ได้ใช้ Nezuko ฆ่าเลยนะครับใช้ไททันคือผมบอกเลยว่า คลิปนี้กูมารีวิวตัวอะไรกันแน่นะครับผม ผมมารีวิวตัวอะไรกันนี้โอเคก็ทุกคนนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับใครที่แบบอยากให้พี่มาทำคลิปสุ่มหรือว่าเสียตังค์ให้กับเกมนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้พี่คุ้มอะครับโทษทีดวงดีไปหน่อยนะครับผมโอเคทุกคนก็สวัสดีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดไลค์คลิปพี่แล้วก็ลองไปสุ่มดูอาจจะดวงดีเหมือนพี่ก็ได้นะครับผมโอเคก็สวัสดีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม